Vega and Tarek ผมกับเขาบนดาวชื่อรัก บทที่หนึ่ง การกลับมาของอดีต กรุงเทพมหานคร เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ทันแล้ว อีกสิบห้านาทีได้เวลาเข้าประชุม นาวินก้มมองนาฬิกาข้อมือ แล้วถึงกับหน้าถอดสี ผุนผันลงจากรถ ล็อกประตูด้วยความเร่งรีบ เขาเบี่ยงตัวหลบรถคันข้างๆ ที่จอดชิดกันออกมา ในมือถือของพรุงพรัง ทั้งกระเป๋าสะพาย แฟ้มเอกสารสองปึกใหญ่ กระบอกอลูมิเนียมใส่แบบแปลนสะพายไหล่ คนละข้างกับกระเป๋า ก้าวเดินแกมวิ่งจากลานจอดรถกลางแจ้ง เข้ามาภายในอาคารอย่างกระหืดกระหอบ ผ่านทางล็อบบี้ ยิ้มทักทายพนักงานต้อนรับอย่างเอื้อเฟื้อ ก่อนจะต้องชะงักเมื่อถูกเรียกเอาไว้ เดี๋ยวค่ะคุณวิน รอก่อนค่ะ นาวินชะงัก หันขวับไปหาที่มาของเสียง แล้วเอ่ยถาม เรียกผมเหรอฮะ ใช่ค่ะ นาวินเลิกคิ้ว จ้องพนักงานคนนั้นเดินเข้ามาพร้อมดอกลิลลี่ช่อสีขาว ช่อโต ห่อด้วยกระดาษสาสีครีมอ่อนผูกโบม่วงขนาดใหญ่ ดูสะดุดตา นาวินจ้องตาไม่กระพริบ ทันทีที่อีกฝ่ายยื่นให้ ก่อนจะถามย้ำถึงที่มา ดอกไม้นี่ของผมเหรอฮะ ใช่ค่ะ โอ๊ย แปลกๆนะเนี่ย ปกติดอกไม้เขาส่งให้ผู้หญิงนี่นา นาวินพูดติดตลก เพราะรู้สึกได้ว่าสายตาของหญิงสาวที่มองมาดูขัดเขินแปลกๆ เขาจึงต้องแก้เก้อ คุณเห็นไหมว่าใครเอามาให้ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เมสเซนเจอร์มาส่งเมื่อเช้า บอกว่าให้ส่งให้ถึงมือคุณเลยค่ะ พนักงานสาวแจงเสร็จ แล้วถอยหลังกลับไปประจำเคาน์เตอร์ต้อนรับตามเดิม นาวินมองช่อดอกไม้ดอกงามในมือด้วยความฉงน จะมีใครส่งดอกไม้โปรดมาให้ได้ นอกจากคนรู้ใจ แต่หากเป็นเขาจริง ย่อมต้องรู้นี่ว่าควรส่งกุหลาบไม่ใช่ลิลลี่ นาวินชอบดอกลิลลี่ โดยเฉพาะลิลลี่สีขาว แต่นั่นมันเมื่อนานมาแล้ว และตอนนี้เขาไม่ชอบมันอีกต่อไป นิ้วมือเรียวบรรจงไล่ไปตามกลีบดอกนิ่ม ดุจกำมะหยี่ที่ชอบนักหนา ก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ มองการ์ดใบเล็กที่แทรกอยู่ลึกลงไปใจกลางช่อ แหวกยิปโซฟิลาที่ล้อมรอบแล้วหยิบการ์ดใบนั้นขึ้นมาดู จากสีหน้านิ่งก็เริ่มซีดลง เพราะตัวหนังสือหวัดคุ้นตา เขียนสั้นเพียงประโยคเดียว แต่มีผลให้ใจสั่นได้มหาศาล กลับมาแล้ว แน่แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ที่มา จะมีใครกันที่รู้ว่านาวินชอบดอกไม้ชนิดไหน สีอะไร นอกจากเขาคนนั้น แต่จะกลับมาทำไม นาวินครุ่นคิด เม้มริมฝีปากฉาบสีนูดจนรู้สึกเจ็บ ทั้งยังเผลอกำช่อดอกไม้แน่น ราวกับจะให้มันแหลกลงคามือ หากเป็นกุหลาบหนามคม คงได้บาดมือจนแผลเลือดซิบไปแล้ว แต่นี่เป็นลิลลี่จากคนเคยรักที่ทิ้งกันไปด้วยการกระทำเจ็บแสบจนยากจะลืมเลือนคนนั้น แทบไม่ต้องคิดเลยว่าช่อดอกไม้งามในมือจะกระเด็นลงถังขยะไปโดยไม่นึกเสียดายขนาดไหน ก็จะเสียดายทำไมกันล่ะ ในเมื่อมันมาจากเจ้าของหัวใจที่ไร้ค่า นาวินยืนมองดอกไม้ในถังขยะครู่หนึ่ง จึงเดินจากไป ไม่ทันเห็นเลยว่าพฤกษ์คล้อยหลังเข้ามา และเห็นทุกการกระทำ ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีเทาเข้ม เหลือบมองถังขยะ แล้วก้าวตามไปจนทันก่อนที่ลิฟต์จะปิด นาวินถึงกับสะดุ้ง เมื่อเห็นว่าใครก้าวเข้ามายืนเคียงข้างจนไหล่ชนกัน ทั้งที่ยังมีที่ว่างอีกมาก ดวงหน้าหล่อเหลาเหลือบมองมา แล้วยิ้มมุมปาก เผยลักยิ้มเป็นเอกลักษณ์ กลิ่นหอมฟุ้งของ after shave ชั้นดีลอยมาเตะจมูก จนนาวินขยับออกห่าง แต่ร่างสูงใหญ่กลับขยับตาม แล้วก้มลงกระซิบข้างหู ขอโทษนะครับ หืม นาวินส่งเสียงในลำคอ กอดอกหน้านิ่ง แล้วปรายตามาอย่างมีความหมาย ก่อนจะถามกลับ ขอโทษทำไมฮะ พึกแนบริมฝีปากกับข้างแก้มหอมกรุ่นของนาวิน แล้วกระซิบเบาๆ ไม่ให้คนด้านหน้าที่เข้ามาเป็นคนสุดท้าย และมาเป็นก้างขวางคอโดยไม่รู้ตัวได้ยิน ก็เรื่องเมื่อเช้าไง โถเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องขอโทษเลย ดวงหน้านวลแย้มยิ้ม เมื่อเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายกระอักกระอ่วน เพราะถึงกระซิบคุยกัน แต่เสียงก็ยังก้องอยู่ดี ชายหนุ่มโอบเอวบางกระชับเข้าหาตัว แล้วกระซิบเบาๆ เมื่อคืนพี่คุยงานกับพ่อดึกไปหน่อยน่ะ ก็เลยตื่นสาย เรื่องโปรเจกต์ที่จะประชุมวันนี้เหรอฮะ จ้ะ แล้วสองวันพี่จะไปอังกฤษด้วย พึกตอบพลางกระชับร่างเพรียวแน่นเข้าแล้วกระซิบ คงคิดถึงวินแย่เลย ปล่อยก่อนฮะ นาวินเบี่ยงตัวออกห่าง ทันทีที่มีเสียงกระแอมเบาๆ จากชายในชุดสูทเทาด้านหน้า ดวงตาซุกซนเหลือบมองชายหนุ่มข้างกาย แล้วโบกไล่ไอร้อนบนใบหน้า แทนถ้อยความเก้อเขินที่อยากพูดต่อ แต่ก็ยั้งไว้ พฤกษ์อมยิ้ม เผยลักยิ้มมุมปากสองข้างแก้มเป็นรอยลึก มือหนึ่งกระชับแฟ้มเอกสารแทนคนข้างกาย อีกมือกระชับเนคไทเข้าที่ ไม่มีคำพูดคำจาใดอีก จนกระทั่งถึงชั้นที่หมายและลิฟต์เปิดออก จึงส่งแฟ้มคืนให้ เดี๋ยวเจอกันนะ ฮะ นาวินในชุดสูทสีดำเข้ารูปนิดๆ ก้าวฉากออกไปทางด้านซ้าย ขณะเดียวกัน พฤกษ์เลี้ยวไปทางด้านขวา อันเป็นห้องของประธานบริษัท ตามด้วยชายวัยกลางคนที่ออกมาเป็นคนสุดท้าย ก้าวตามชายหนุ่มไปติดๆ พอเข้าประจำที่ พฤกษ์ก็เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ด้วยความอึดอัด ทันทีที่เห็นเอกสารปึกใหญ่กองรอบนโต๊ะทำงาน ชายคนเดิมในลิฟต์ก้าวเข้ามายืนที่หน้าโต๊ะ หรี่ตามองอย่างรู้ทัน แต่ไม่มีทีท่าว่าเจ้าของห้องจะพูดอะไร จึงเป็นฝ่ายถามก่อน ไม่เข้าประชุมเหรอครับ ไม่ล่ะ พฤกษ์ตอบสั้นๆ ทั้งที่ยังหลับตา วันนี้คุณชายเข้าบริษัทช้ามาก เมื่อคืนดึกเหรอครับ ชายหนุ่มหรี่ตามองบ้าง เพราะน้ำคำเหมือนจับผิด ยืดตัวขึ้นนั่งหลังตรง มองสบตาชายกลางคนด้วยสีหน้าขุ่นเคือง เปล่า ผมก็แค่ตื่นสาย นึกว่ามัวแต่ take care คุณนาวิน อ้าว แล้วทำไมล่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ แต่คุณเป็นผู้ชาย แล้วทำไม ก็เป็นว่าที่ประธานบริษัทรุ่นต่อไป คุณไม่ควรแสดงออกให้ใครเห็น โดยเฉพาะคำพูดแบบในลิฟต์เมื่อครู่ ผมว่ามันเอ่อค่อนข้างจะ ชายกลางคนรู้ตัวจึงหยุดพูด เมื่อเห็นสายตาดุแสดงความไม่พอใจ พฤกษ์ถอนหายใจหนักหน่วงก่อนตอบ ผมพูดผิดตรงไหน ก็แค่ตื่นสายไปรับวินไม่ทัน แต่คนฟังอาจจะคิดเป็นเรื่องอื่น เช่นว่าพวกคุณคบกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้ว ชายกลางคนแย้ง คุณชายจะทำให้คุณวินลำบากนะครับ วินคบกับผมลำบากตรงไหน พฤกษ์ตอบรวน ถ้าไม่เพราะฉัตรเป็นคนสนิทเก่าแก่ของพ่อ และตอนนี้ตกทอดมาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของเขา พฤกษ์คงไม่ทนให้ฉัตรยืนบ่นฉอดๆ โดยไม่ทักท้วง แต่เขาก็รู้ว่าฉัตรหวังดี คุณนาวินเป็นผู้ชาย และยังเป็นสถาปนิกของเรา คุณชายแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณพ่อคุณจะยอมให้คุณสองคนคบกัน เป็นผู้ชายแล้วผิดตรงไหน แล้ววินเป็นถึงสถาปนิกของเรา ไม่ใช่เป็นแค่อย่างที่บอก พฤกษ์เน้นคำ แต่คุณชายเป็นลูกคนเดียว แล้วไงล่ะ คุณก็รู้คำตอบแล้วนี่ครับ ฉัตรแหย่เสียงเบา คล้ายกลัวว่าใครจะมาได้ยิน แต่พฤกษ์ที่ได้ยินเต็มสองหู ชักสีหน้าโดยพลัน นาวินเป็นสมบัติล้ำค่าของบริษัท เขามีสมองและมีความสามารถ หนำซ้ำตอนนี้ยังเป็นคลื่นลูกใหม่ที่มาแรงในวงการ คุณลุงคิดว่าวินไม่เหมาะกับว่าที่เจ้าของบริษัทอย่างผมหรอครับ คุณลุงที่หนุ่มอ่อนวัยกว่าเรียกด้วยความเคารพนับถือ เพราะเป็นอดีตมือขวาของพ่อถึงกับถอนหายใจ ก่อนจะส่ายหน้าแล้วตอกย้ำความคิดตัวเอง พื้นเพคุณนาวินเป็นยังไง เป็นลูกเต้าเหล่าใครเราก็ยังไม่รู้ ไม่รู้จะผ่านมาตรฐานคุณท่านหรือเปล่า ผมว่าคุณชายเผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะครับ มีวินแล้วผมไม่เคยเผื่อใจให้ใคร ชายหนุ่มตอบย้ำคำเสียงหนักแน่น นาวินเท่านั้นที่เหมาะสมจะเป็นว่าที่ภรรยาของประธานหิรัญภักดิ์คนต่อไป งั้นคุณชายต้องรีบพาแกไปแนะนำตัวกับคุณท่าน ก่อนที่คุณนายจะจับคุณชายให้ลูกสาวเพื่อนๆอีกสิครับ พึกหัวเราะในลำคอเมื่อได้ฟัง ผู้ชายอย่างเขาไม่จำเป็นต้องคบผู้หญิง เพียงเพราะการชักจูงของผู้ใหญ่ ไม่จำเป็นเลย ในเมื่อมีคนที่ดีพร้อมและหมายใจไว้นานแสนนานอย่างนาวินแล้ว ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เขาก็จะไม่ปล่อยให้นาวินหลุดมือไปให้ใคร ไม่ว่าคนคนนั้นจะกลับมา หรือไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม นาวินเป็นของเขา ต้องเป็นคนของเขาเท่านั้น คุณไม่ต้องห่วง ถ้าโครงการนี้เรียบร้อยเมื่อไหร่ ผมจะขอวินแต่งงาน ฉัตรฟังคำมั่นของนายน้อย แล้วถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคนรักของเจ้านาย แต่เรื่องในอดีตที่ได้ยินมา มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนัก นาวินถอนหายใจหนักหน่วง เมื่อเห็นเบอร์โทรศัพท์จากปลายสาย ยังคงดังเซ้าซี้ต่อเนื่องอย่างน่ารำคาญ ถ้าไม่ติดว่าเป็นสายจากเพื่อนรัก ก็ไม่อยากฟังสักนิดเดียว เพราะนึกรู้ว่าเรื่องที่อีกฝ่ายต้องการพูด และยังคงไม่ละความพยายามในการติดต่อมาคือเรื่องอะไร หากไม่ใช่เรื่องของเจ้าของดอกไม้ช่อนั้น เขาตั้งท่าจะกดรับ แต่ลังเลและชั่งใจอยู่นาน จนเสียงตำหนิจากคนข้างๆดังขึ้น ไม่รับสักทีเหรอคุณวิน ชายหนุ่มโต๊ะติดกัน ห่างแค่แผงกั้น ท้วงพลางเลื่อนเก้าอี้มาด้านหลังแล้วบอก เสียงดังน่ารำคาญมาก ผมทำงานไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ขอโทษนะฮะ นาวินรีบหยิบโทรศัพท์มากดรับ แล้วหมุนตัวลุกจากเก้าอี้ เดินก้าวฉับๆไปทางระเบียงจุดบอดคนทันที ว่าไง โอ้ยพ่อคุณ พ่อเนื้อทองกว่าจะรับได้ แหม เสียงหวานแต่ติดห้วนปลายสายตัดพ้อ ก็นี่มันเวลางาน นาวินกรอกเสียงเบาแทบกระซิบ แกมีอะไร ถ้าไม่รีบมากฉันวางก่อนนะ ต้องรีบ present งานต่อ นี่เพิ่งประชุมเสร็จ วิดีโอคอลได้ไหมอะ ไม่ได้ ไม่ใช่เวลาส่วนตัว เฮ้ย เรื่องมากจริงบริษัทพี่พึกเนี่ย กับแฟนตัวเองก็ไม่ลดราวาศอกกันเลย ฉันอยากคุยกับแกแบบเห็นหน้านี่นา ก็บอกว่าไม่ได้ไง ฉันไม่ว่างขนาดนั้น ฉันก็ไม่ได้ว่าง แค่คิดถึงแกขึ้นมาเฉยๆ นาวินลอบหัวเราะ ทันทีที่ได้ยินเสียงตัดพ้อ เพราะกรวีเพื่อนรักของเขา เป็นนักแสดงหนุ่มรูปงาม ที่มีชื่อเสียงจากซีรีส์วายที่กำลังเป็นที่นิยม กรวีจึงไม่ค่อยมีเวลามากนัก ระยะเวลาที่ทิ้งห่างกัน จึงเป็นช่วงที่อีกฝ่ายมักจะบินไปทำงานต่างประเทศ กลับมาทีจึงมักจะนัดสังสรรค์กันเรื่อยๆ แต่ครั้งนี้แปลกจริงที่จู่ๆโทรมา แค่นี้นะ ฉันจะเตรียมงาน มะรืนต้องไปสำรวจสถานที่สำหรับโปรเจกต์ใหม่อีก อย่าสนใจแต่งานมากจนลืมเพื่อนๆดิวะ มาหากันมั่ง ไม่ใช่แต่ฉันคิดถึง พี่แกก็คิดถึงด้วย ปลายสายออดอ้อนเสียงหวาน นาวินจึงส่งเสียงหัวเราะเบาๆ นึกหน้าเพื่อนรักออกทันทีรีบออกตัว เอาเป็นว่าวันสองวันนี้ก็แล้วกัน ค่อยนัดกันใหม่อีกที เย่ อย่าเวอร์นะ นาวินปรามพลางหัวเราะ เพราะเพื่อนรักชอบ overacting ในชีวิตจริงมากกว่าใคร เอาน่า ฉันอยากเจอแกจริงๆนะ เออ รู้แล้ว พอตกลงกันได้ นาวินจึงตัดบทจะวาง แต่ปลายสายกลับตะโกนโหวกเวกเข้ามาให้ได้ยินเสียก่อน ทำให้เขาชะงัก เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งวาง หาที่คุยแป๊บ แต่ฉันรีบ ค่อยคุยได้ไหมล่ะ นาวินถามกลับสีหน้าหงุดหงิด เมื่อสบตาผู้บริหารหนุ่มแห่งหิรัญภักดิ์ที่ยืนรีรออยู่หน้าห้อง จิ้มนาฬิกาข้อมือของตนเองแทนสัญญาณ ก่อนตัวจะนำเข้าไปก่อน เขาออกมาตามแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวฉันต้องเข้าฉากถวายตัวจะมีผัวแล้วกลัวลืม ปลายสายตอบร้อนรน เฮ้ย จะเข้าฉากแบบนี้ยังมีหน้าเอามาบอก นาวินค้อนให้ แม้คนปลายสายจะไม่เห็น แต่เขาก็อดหัวเราะไม่ได้ ฟังนะ เออ เรื่องสำคัญมากหรือไงล่ะ มากสิ รู้ไหมว่าเมื่อวานฉันเจอใคร ฉันจะไปรู้ได้ไง นาวินตอบขอไปที เจอใครก็บอกมา จะรีบไปทำงาน เมื่อวานน่ะ ฉันเจอเด็กแก ปลายสายเงียบไป พอๆกับต้นทางที่เงียบงัน นี่ ฟังอยู่หรือเปล่า นาวินกระพริบตาถี่ ไล่ความร้อนที่แล่นขึ้นทั่วใบหน้า อึดใจก็ได้ยินเสียงถามด้วยความเป็นห่วงจากปลายสาย มืออ่อนล้ากระชับโทรศัพท์แนบหู ก่อนจะตอบเสียงเบาหวิว ฟังอยู่ แล้วไง ฉันก็อยากเล่าไงว่ามันพูดอะไรถึงแกบ้าง ก็ไม่ได้อยากรู้ นาวินตอบสั้นๆ เหลือบมองคนก้าวออกมาที่ระเบียง กวักมือเรียก ฉันต้องไปประชุมก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ธีมันบอกว่าอยากเจอแก แล้วจะให้ฉันตอบว่าไงเดีย ก็บอกไปดิว่าฉันไม่อยากเจอ นาวินตัดบทก่อนกลั้นใจพูดต่อ บอกไปอีกด้วยว่าฉันหมั้นแล้ว โหย ยาแรง แล้วจะให้บอกว่าหมั้นกับผู้หญิงผู้ชายดีล่ะ อะไรก็บอกไปเถอะนะ นาวินตัดบท ถึงแม้จะบอกเสียงนิ่งเหมือนคนใจแข็ง แต่จริงๆแล้วใจแกว่ง ใจเต้นไม่เป็นสัม เพราะคำพูดต่อมาของเพื่อนรัก สองคนนั้นเลิกกันแล้วนะ แล้วมาบอกทำไมอ่ะ ไม่ได้อยากรู้ นาวินตอบเสียงกร้าว ถึงจะพูดไปด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง แต่ในใจพองโตอย่างประหลาด เลิกเหรอ เขาเลิกกันแล้วเหรอ มันบอกว่าอยากเจอพวกเราด้วยนะ เออ แค่นี้ก่อน นาวินตัดบทไม่ฟังคำทักท้วง ผู้ชายคนนั้นเป็นอิสระแล้ว แล้วกำลังกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเขาอีกครั้งอย่างจงใจ เพื่ออะไร ในเมื่อตลอดมา นาวินถูกคนคนนั้นหักหลัง คิดไปก็แค่นั้นแหละ เพราะเรื่องที่ได้ฟังมาทำให้นาวินนั่งใจลอย ไม่ได้ยินสักนิดว่าพฤกษ์กำลังเดินไปเดินมาอยู่หัวโต๊ะพรีเซนต์งาน ดวงตาคอยมองมา หวังให้เขารับไม้ต่อ เรื่องโครงการใหม่ที่เกาะมัดไม้ แต่นาวินก็ยังนั่งเหม่อ จนคนข้างๆสะกิด คุณนาวินคะ ถึงคิวคุณแล้วค่ะ